เดี๋ยววิเคราะห์คดีคุณแตงโมนิดนึง นะคะ เพราะว่าลูกๆก็สนใจคดีนี้กัน คือคดีคุณแตงโมเนี่ย ในการที่คุณอัจฉริยะและอาจารย์ปานเทพและคุณหมอธวัชชัยมีการไป ลงเรือจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมคะ ลงเรือจำลองเหตุการณ์ฝ่ายคุณซอซอเนี่ยคุณซอซอเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าไม่มีประโยชน์เขาว่าอย่างนี้ว่าการที่คุณอัจฉริยะ และทีมงานไปจำลองเหตุการณ์มันไม่มีประโยชน์ ถ้าเรามองแบบนี้มันไม่มีประโยชน์ แต่แม่กลับมองลึกกว่านั้นนั่นคือเขาเรียกว่า มันเป็นกับดัก <laughs> แม่มองว่ามันเป็นกับดัก ของการ เปิดเผยความจริง แม่จะใช้หัวข้อนี้ว่าการที่ คุณอัจฉริยะจำลองเหตุการณ์ คดีคุณแตงโมที่จำลองเหตุการณ์ มันคือกับดัก ล่อเอา ความจริง เพราะว่าคุณอัจฉริยะกับทีมงานเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไง เขาก็ทำไปตามที่เขาวิเคราะห์ แต่ทีนี้เมื่อคุณปอปาเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็มาโต้แย้งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเขาว่าอย่างนี้ <laughs> ผลประโยชน์ตกที่ใครแม่มองว่าผลประโยชน์ตกที่กลุ่มของคุณอัจฉริยะที่กำลังตามล่าหาความจริงนะคะ มันคือกับดัก หรือหลุมพรางก็ได้ที่ กับดัก ล่อเอาความจริงออกมา แล้วเขาบอกว่า เขา ไม่เห็น เขาบอกว่าเขาไม่เห็นน้อง ตอนตกเรือ แต่พอมาวันนี้หลังจากที่กลุ่มคุณอัจฉริยะเขา จำลองเหตุการณ์แล้วกลายเป็นว่า เขามองเห็นไง ตกลงว่าเห็นหรือไม่เห็น เนี่ย <laughs> มันก็ตลกดี ความจริงไม่มีวันตายแม่ว่า ความจริงก็คือความจริง คดีคุณแตงโมแม่ขึ้นหัวข้อว่า ความจริงก็คือความจริง สุดท้ายแล้วความจริงก็จะยืนยันตัวตน ด้วยตัวของความจริง <laughs> คุณอาจจะโกหกคนทั้งโลก แต่สุดท้ายแล้วมันความจริงคือคุณรู้ไง คุณก็จะมาโต้แย้งว่า ไม่นะเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นแบบนี้ <laughs> แบบนี้แบบนี้ มันเลยกลายเป็นกับดัก กลายเป็นกับดักที่ ให้ คุณอัจฉริยะ ได้ข้อมูลเพิ่ม แล้วเหมือนคุณแม่ คุณแม่ของน้อง คุณแม่ก็พูดก่อนหน้านี้นะว่า น้องไม่ได้ตายในน้ำน้องตายบนบก นั่นหมายความว่า คำพูดเหล่านี้มันดีอย่างนะมันเป็นยุคโซเชียลแล้วมันก็จะถูกบันทึกไว้หมดว่าใครพูดอะไรยังไงแล้วคุณอัจฉริยะเขากับอาจารย์ปานเทพหรืออาจารย์ธวัชชัยสามท่านนี้หรืออีกหลายคนที่พากันช่วยรื้อฟื้นคดีคุณแตงโมขึ้นมาเพื่อตามล่าหาความจริง แล้วมันอาจจะเป็นผลประโยชน์ในการ ที่มาประกอบ เหตุการณ์ ที่ผ่านมา แล้วมันจะทำให้ความจริงสมบูรณ์แม่ว่านะ จะทำให้ความจริงนั้นสมบูรณ์ อย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะ <laughs> มัน การที่คุณอัจฉริยะ จำลองเหตุการณ์แม่มองว่า มันเป็นการทำให้ความจริง สมบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องบังคับใคร ให้มาสารภาพแต่มันจะถูกสารภาพด้วยตัวของเขาเอง <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาก็มาโต้แย้งแล้วว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะทำน่ะมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ <laughs> คุณอัจฉริยะเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาจำลอง เขาจำลองเขาไม่ได้บอกว่า สิ่งที่ผมกำลังทำนี่มันคือความจริงเขาไม่ได้พูด มันเป็นเหตุการณ์จำลอง <laughs> ตกลงกูไปไม่ได้ จอดรถแบบนี้ไปไม่ได้ ไม่น่ารักเลย มันคุณอาชญะเขาไม่ได้บอกว่า ที่เขาทำเมื่อวานเขาไม่ได้บอกว่า เขาทำจากเรื่องจริง แต่เขาแค่ จำลองเหตุการณ์ไง แต่มันก็มีอีกคนนึงออกมายืนยันว่า ความจริงไม่ใช่เป็นแบบนี้ <laughs> เอ้า แม่หาที่จอดรถก่อน แล้วไม่รู้ป้ามันอยู่ไหน โอเคทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันอีก